คนบ้านแตนนะครับ ก็คลิกไปดูได้เลยนะครับเป็นเพื่อนใน Facebook นะครับ ดูสมาคมคนบ้านแตน เอาละครับเด็กกอไผ่นครแตนนะครับถวายวัด เอาละครับโคมลอยที่เหลือนะครับคาดว่าคงจะเหลือไม่เยอะนะครับเหลือไม่เยอะ ถ้าพร้อม สมาคมคนบ้านแตน อันนี้แข่งหรือยังไงแข่งไหมแข่งครับแข่ง เป็นกระดาษแก้วนะครับ สมาคมคนบ้านแตน ติดตามดูใน Facebook นะครับจะมีภาพกิจกรรม ความเคลื่อนไหวของชุมชนบ้านเรานะครับลูกหลานที่ไปอยู่กรุงเทพ ติดตามกันได้นะครับ สมาคมคนบ้านแตน แดนน้ำไผ่น้ำใจดีมากมีหมายงามวัฒนธรรมรุ่งเรืองหลักเมืองศักดิ์สิทธิ์ ต่อไปนี้ จะได้ปล่อยโคมลอย สามารถติดตามชมได้ใน facebook.com ของสมาคมบ้านแตน เอาละครับสมาคมคนบ้านแตน ปล่อยขึ้นไปแล้ว สมาคมคนบ้านแตนเอาละครับ มีการเอียงเล็กน้อยสมาคมคนบ้านแตน สมาคมคนบ้านแตน ต้องดูกันยาวๆดูกันยาวๆเอาละครับสัญญาณแล้วครับตอนนี้ ตั้งแล้วครับตั้งแล้วสมาคมคนบ้านแตนเป็นยังไง โอ้ เอาละครับ เล็กน้อยกราบคารวะพี่น้องบ้านแตนสมาคมบ้านแตน ยังคงไปเรื่อยๆเอาเด็กนครแตนเด็กกอไผ่พร้อมยัง เอาละครับสมาคมคนบ้านแตน ต้องดูกันยาวๆนะครับ ต้องขึ้นดีขึ้นนานขึ้นติดตัวต้นด้วยแล้ว เอาใจช่วย เอาเป็นยังไง ติดตามชม สมาคมคนบ้านแตนไปแล้วต่อไปเด็กกอไผ่นครแตน เป็นการถวายวัดนะ เด็กคอไผ่นครแตนบอกว่าเป็นการถวายวัด ถ้าบอกว่าถวายพระ ก็จะนิมนต์พระคุณท่านมาให้พรนะตรงนี้ แต่นี่บอกว่าถวายวัด ถ้าบอกว่าถวายพระเดี๋ยวจะนิมนต์พระมาให้พรเลย <laughs> นิมนต์พระมารับ อ้าว